สวัสดีค่ะทุกคนครูยงนี้นะคะ ขอนำเสนอเปาะเปี๊ยะทอดแบบไม่ใส่เนื้อสัตว์นะคะ ไปดูทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะจ๊ะ เราก็จะแช่เส้นวุ้นเส้นนะคะ ประมาณ 7 นาทีนะจ๊ะทุกคน พอครบ 7 นาทีแล้วนะคะ เราก็กรองเอาน้ำออกนะจ๊ะ เหลือแต่วุ้นเส้นนะ ใครจะตัดวุ้นเส้นก่อน หรือว่าจะตัดหลังจากที่เราลวกวุ้นเส้นแล้วก็แล้วแต่เลยนะจ๊ะ แต่ว่าหญิงยนต์ไม่มีเวลามากจ้ะต้องรีบทำนะจ๊ะ แล้วก็ลวกวุ้นเส้นไปประมาณ 3 นาทีนะคะ แล้วก็กรองเอาน้ำออกจ้า เหลือแค่ตัววุ้นเส้นนะจ๊ะ ไปดูผักกันเลยจ้า วันนี้ผักที่เราใช้มี 4 อย่างนะคะ มีแครอท กะหล่ำปลี ผักชี แล้วก็เห็ดนะจ๊ะ ใช้ไฟปานกลางถึงสูงนะจ๊ะ วางกระทะลงไปจ้า ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ รอให้กระทะร้อนนิดนึงนะจ๊ะ แล้วเราก็ใส่ผักที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยจ้ะ ปรุงรสด้วยผงกระเทียมนะจ๊ะ หรือใครมีกระเทียมสดก็ใช้กระเทียมสดนะจ๊ะ ผงพริกไทยขาวจ้า ซอสน้ำมันหอยนะจ๊ะ ตามด้วยซอสซีอิ๊วขาวจ้ะ ยังไม่พอค่ะ เพิ่มความอร่อยด้วยผงรสดีนะจ๊ะ หรือไม่ใส่ก็ได้นะจ๊ะ ผัดผัดวนไปเล็กน้อยนะจ๊ะ นี่ผัดต่อเลยจ้า ทุกคนลืมใส่น้ำตาลจ้ะ ใส่เพิ่มนิดนึงนะ ผัดวนไปจ้า พอเครื่องมันเริ่มเข้ากันแล้วใช่ไหมคะ เราก็ใส่วุ้นเส้นที่เราลวกสุกแล้วลงไปนะจ๊ะ ผัดผัดให้เข้ากันเลยจ้า แค่นี้นะคะ ก็เสร็จแล้วจ้า รอให้หายร้อนก่อนนะคะ เราค่อยไปห่อนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาเริ่มทำการแกะแผ่นเปาะเปี๊ยะของเราออกจากกันก่อนนะคะ เพราะถ้าเกิดเราไม่แกะเนี่ยมันจะเสียเวลานะคะทุกคน นี่เตรียมไว้เลยจ้ะ แล้วก็เตรียมน้ำแป้งด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราห่อนะคะ เราต้องใช้น้ำแป้งเพื่อให้ตัวแผ่นเปาะเปี๊ยะของเราเนี่ยมันติดกันดีนะจ๊ะ ใครมีแป้งชนิดไหนก็ใช้ตามนั้นเลยจ้า โอเค ขั้นตอนนะคะ เราวางแผ่นแป้งลงไป แล้วก็ใส่ไส้ลงไปลงจ้า แล้วเราก็เลือกมุมใดมุมนึง แล้วก็ม้วนม้วนม้วนขึ้นมาจ้า แล้วก็เอาด้านข้างเข้าไปตรงกลางนะจ๊ะ แล้วก็ม้วนม้วนขึ้นมาอีกนิดนึง ปิดด้วยน้ำแป้งของเรานะคะ อย่าลืมทานะ แล้วก็เสร็จแล้วจ้ะ ก็ค่อยๆม้วนนะทุกคน แต่ว่าเวลาที่เราม้วนก็ขอให้มีความแน่นนิดนึงนะ ทีนี้เราก็ไปถึงขั้นตอนการทอดเลยจ้า แล้วก็เปิดเตานะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปจ้า แล้วก็ใส่เปาะเปี๊ยะที่เราห่อแล้วลงไปนะจ๊ะ คือถ้าเราทำกินก็ใช้กระทะน้อยๆพอนะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันเปลืองน้ำมันนะจ๊ะทุกคน พอสุกสักด้านหนึ่งแล้วก็กลับอีกด้านหนึ่งเพื่อให้สุกทั่วกันเนาะ นี่นะจ๊ะ ก็จะได้เปาะเปี๊ยะที่สีเหลืองทองอร่ามนะคะ น่ารับประทานมากๆเลยนะทุกคน นี่คือโฮสชอบมากทุกคน นี่เสร็จแล้วจ้า พร้อมรับประทานเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูความกรอบกันค่ะทุกคน นี่นะจ๊ะ เราค่อยๆใช้มีดนะคะ ตัดลงไปนะจ๊ะ คือกรอบมาก แล้วดูไส้ข้างในทุกคน มีวุ้นเส้นมีผักนะจ๊ะทุกคน คือโฮสเราเป็นมังสวิรัตินะคะ เขาก็สามารถรับประทานได้นะจ๊ะ เสร็จแล้วค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย Love you จ้า